เกมหัวใจรักร้ายตอนที่ห้าสิ่งที่ไม่คาดฝัน คำภาวนาของเธอไม่ได้ผลร่างสูงๆของใครคนหนึ่งกำลังเดินผ่านโต๊ะนี้ไปทำให้รัตวันนั้นสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจก่อนจะอุทานออกมาเสียงดัง พี่ไมกี้ เสียงนี้ทำให้คนแปลกหน้านั้นหันมาทันทีชายหนุ่มร่างสูงผมยาวประบ่าในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีน้ำเงินเข้มพับแขนเสื้อขึ้นแค่ข้อศอกกางเกงสแล็กสีดำผมสีน้ำตาลอ่อนทำให้ดวงหน้าหล่อเหลาแบบหนุ่มยุโรปนั้นกระจ่างในตาขึ้นมาทันทีดวงตาสีฟ้าอ่อนเบิกโตและหลีกแคบลงในนาทีต่อมารัตวันผุดลุกยืนและอึ้งอยู่นานกว่าจะเอ่ยเสียงเกรงใจว่า พี่ไมกี้มาถึงเมื่อไหร่คะพ่อรู้หรือยังแล้วยูจินล่ะคะมาด้วยกันหรือเปล่า พี่เพิ่งมาถึงยูจินไม่ได้มาด้วยเขามีสอบแล้วนี่ใครกัน อ๋อนี่เพื่อนตะวันค่ะชื่อเหมียวส่วนนี้คุณแคสเลอร์และมิสเตอร์แกรนเป็นเพื่อนร่วมงานของตะวัน นี่พี่ไมกี้ค่ะ อามิเกลไมกี้ยืนอยู่ตรงระหว่างช่องทางเดินของโต๊ะเขาเลื่อนฝ่ามือทักทายกับชายหนุ่มแปลกหน้าด้วยสีหน้าราบเรียบ ยินดีที่ได้รู้จักครับผมอามิเกลไมกี้เป็นคู่หมั้นของตะวัน เขาแนะนำตัวด้วยแววตาเฉยชาหากแต่ก็ทำให้ทุกคนถึงกับตกตะลึงกับคำแนะนำนี้ รัตวันได้แต่กลอกตาไปมาไม่รู้จะเอ่ยสิ่งใด พี่มาธุระกับเพื่อนทางโน้นเดี๋ยวเสร็จธุระแล้วพี่จะโทรหานะตะวันขอตัวก่อนนะครับทุกคนดีใจที่ได้เจอพวกคุณนะครับ ร่างสูงๆนั้นก้าวไปแล้วทำให้ทุกคนหันมองเธอด้วยแววตาแปลกประหลาด หญิงสาวพยายามยิ้มจืดๆออกไปให้แคสเลอร์และเพื่อนสาวที่กำลังตีหน้ายักษ์ให้มานั่น พี่ไมกี้ของแกหล่อเหลาขนาดนี้ ฉันหายสงสัยแล้วว่าทำไมแกเมินคุณแคสเลอร์ ขอโทษนะคะคุณแคสเลอร์เหมียวเสียใจด้วยที่คุณมาช้าตะวันมีเจ้าของแล้วเสียใจจริงๆที่เหมียวต้องเปลี่ยนข้างเชียร์แล้ว พี่ไมกี้ของตะวันช่างหล่อเหลาขั้นเทพจริงๆด้วยค่ะ รัตวันยกมือหยิบผมที่ระข้างแก้มนั้นไปรั้งกับใบหูเล็ก แน่ใจว่าแก้มของเธอคงแดงก่ำไปหมดแล้วตอนนี้เธอไม่สามารถแก้ต่างให้สองหนุ่มได้รู้ความจริงเลยนี่สิแต่พี่ไมกี้นั่นคงจะแกล้งเธอที่เขาบอกมาแบบนั้น เขามีทีท่าไม่ใส่ใจอะไรเลยแววตาห่วงใยก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง วูบหนึ่งเธอกลับรู้สึกดีใจที่แคสเลอร์จะได้เลิกมีความหวัง แต่สายตาแปลกประหลาดจากคนที่นั่งเงียบอยู่ตรงหน้านี้ต่างหากทำให้เธอหายใจแทบไม่ออกแววตาคมดุที่ทำให้เธอไร้สติมาแล้วกล่าวก่อน สุกี้มื้อนี้มันช่างจืดชืดและไร้รสชาติจริงๆสำหรับเธอ แกว่าท่านประธานเราท่าทางแปลกๆไหมวะ ไม่พูดไม่จาทั้งยังนิ่งขรึมซะน่ากลัว เดินออกจากร้านสุกี้ด้วยความโล่งอก เหมียวก็เริ่มขึ้นด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจและความอยากรู้ อืม น่ากลัวจริงๆ ฉันว่า น่ากลัวกว่าคุณรามินแฟนของยายพทูนั่นสิบเท่า เธอสนับสนุนความคิดของเพื่อนสาว และถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งใจที่ผ่านพ้นสภาพอึดอัดแบบนั้นมาได้ ยอมรับว่าหัวใจทำงานไม่ปกตินัก อ่า คุณรามินแห่งบ้านศิราเหมัน เขาคงแค่ทำตัวแก่เกินวัยนะตะวัน เขาเลยมองพวกเราเป็นเด็กๆไปด้วย แน่ล่ะ แกก็รู้ยายพทูกับเรามันรุ่นเดียวกัน แต่คุณรามินเขาแก่กว่ายายพทูตั้งหลายปี จะว่าไปแล้ว ฉันว่าเขาเหมาะกับพี่สาวคนโตของพทูมากกว่านะ พี่พลอยสวยไง ดาราดังและเซ็กซี่สุดๆ ฉันว่าพี่พลอยอ่ะเหมาะกับคุณรามินมากกว่ายายพทูตั้งเยอะน่ะ แต่ว่าพี่ไมกี้ของแกล่ะ ทำไมแกไม่พามาอวดฉันบ้าง ฉันไม่เห็นเขามารับมาส่งแกเลยตั้งแต่ทำงานมา เอ่อ พี่ไมกี้ไม่ได้อยู่ไทย เขาอยู่ไปทั่ว นานๆจะแวะมาหาพ่อฉันที ปกติแล้วเราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย รัตวันอดจะขมวดคิ้วไม่ได้ เมยาวดีนั้นบ่นถึงเพื่อนคนอื่นๆอยู่ดีๆ ก็วกมาเรื่องพี่ไมกี้ของเธอจนได้ อ้าว แล้วแบบนี้จะแต่งงานกันยังไงล่ะตะวัน นี่แกคิดว่าคู่หมั้นของแกจะไม่มีสาวๆคนอื่นหรือไง ห่างเหินกันแบบนี้จะดียังไงวะ ต่อให้มั่นหมายกันก็มีสิทธิ์ล้มเลิกได้นะ เป็นฉันแล้วก็ไม่ยอมแน่ เมยาวดีนั้นกลับสนใจแต่อามิเกลไมกี้ ฉันไม่คิดจะแต่งงานกับพี่ไมกี้ซะหน่อย เรื่องมั่นหมายนั่นพ่อกับป้าจันเป็นคนคิดไปเองทั้งนั้น อ้าว ก็เพราะกลัวว่าฉันจะไปคว้าไอ้หนุ่มที่ไหนมาเป็นเขยนะสิ ป้าจันก็กลัวว่าฉันจะเจอผู้ชายไม่ดี ท่านก็เลยหาทางจับคู่ให้ฉันกับพี่ไมกี้น่ะ นี่แกไม่ได้รักพี่ไมกี้หรือไง พี่ไมกี้รักฉันเหมือนน้องสาว ฉันถามแกนะตะวัน แกรักพี่ไมกี้หรือเปล่าล่ะ เขาออกจะหล่อเหลาดูดีขนาดนั้น ว่าแต่เขาทำงานอะไรล่ะ ไม่รู้สิ เขาเดินทางไปทั่วโลก งานร้านอาหารไทยของป้าจันนั่นก็มีคนดูแลอยู่แล้ว พี่ไมกี้เรียนจบด้านเศรษฐศาสตร์ แต่ฉันไม่เห็นเขาทำอะไรเลยนอกจากเดินทาง เมยาวดีนั้นนิ่วหน้าด้วยความขัดใจที่รัตวันไม่รู้เรื่องอะไรมากมายเกี่ยวกับคู่หมั้นของเธอ แกนี่ อะไรเนี่ยตะวัน ถ้าแกเป็นคู่หมั้นของพี่ไมกี้ แกก็ต้องสนใจเขาให้มากกว่านี้ใช่ไหม อะไรกัน แค่อาชีพของพี่ไมกี้แกก็ไม่รู้ หญิงสาวกลอกตามองด้านบนด้วยความไม่เข้าใจกับความคิดของเพื่อนสาว พี่เขาอุตส่าห์แสดงตัวออกอย่างนั้นคงกลัวว่าคุณแคสเลอร์กับท่านประธานจะมาจีบแกละมั้ง โถเอ้ยนี่ถ้าเป็นฉันนะจะเร่งเรื่องแต่งงานไปแล้วขืนช้าพี่ไมกี้ของแกอาจมีสาวๆอีกหลายคน แกดูพี่ไมกี้สิหล่อหุ่นล่ำน่ากินขนาดนั้น จะบ้าหรือไงเหมียวฉันเพิ่งเรียนจบนะฉันมีแผนจะเรียนต่ออีกด้วยเรื่องอะไรจะแต่งงานไม่มีหละอีกอย่างพี่ไมกี้ไม่มีทางเห็นฉันเป็นสาวๆของเขาแน่ สายตาแบบนั้นน่ะฉันเป็นแค่น้องสาวเท่านั้นแหละพ่อกับป้าจันน่ะเตรียมตัวผิดหวังได้เลย เธอบ่นพึมพำออกไปอย่างรำคาญกับความคิดของเพื่อนสาวแต่เมยาวดีนั้นในตาลุกไปแล้วเธอยิ้มกว้างด้วยท่าทีสนใจขึ้นมาทันที อ่าแล้วมีแนวโน้มว่าพี่ไมกี้ของแกจะชอบสาวอวบระยะสุดท้ายอย่างฉันไหมล่ะตะวัน ไม่รู้สิ ปกติฉันไม่เคยเห็นพี่ไมกี้ควงใครนะคนที่มากับเขาส่วนมากเป็นพวกหนุ่มๆมากกว่าเหมือนพวกนักธุรกิจอะไรแบบนั้นมากันทีก็สองสามคนบางทีก็มาเป็นกลุ่มแวะมาทักทายพ่อฉันสองสามชั่วโมงก็ไป เมยาวดีนั้นเบิกตาโตทันทีสีหน้าแตกตื่น เอ๊ะ หรือว่าพี่เขาจะเป็นเกย์วะ ประโยคนี้ของเพื่อนสาวทำให้รัตวันชักสีหน้า ไม่มีทางขนาดยูจินยังแอมสาวไม่เลือกหน้าอย่างพี่ไมกี้เขาอาจจะควงระดับนางแบบดาราไม่ก็พวกไฮโซชั้นสูง ไม่รู้สิอยู่ลอนดอนพี่ไมกี้ค่อนข้างจะเนื้อหอมในหมู่สังคมที่นั่นนะเขามีเพื่อนเป็นเจ้าพ่อระดับใหญ่เลยล่ะเจ้าของบ่อนคาสิโนชื่อดัง กลุ่มคิงสตันเวลแกเคยได้ยินชื่อไหมล่ะ เพื่อนสาวส่ายหน้าไปมา โอ้ยขนาดวงไพ่ที่แม่ฉันชอบไปเล่นยังไม่เคยได้เฉียดใกล้เลยแม่ฉันเป็นเจ้ามือป๊อกเด้งตามสโมสรเมียตำรวจเท่านั้นเองนะตะวันถ้าไปถามพี่นารินก็อาจจะรู้ก็ได้นะขานั้นน่ะนักพนันตัวยง ฮะ พี่นารินพี่สะใภ้แกเนี่ยนะอ๋อใช่สิแม่ฉันกับพี่สะใภ้ช่างเข้าขากันดีที่สุดในบ้านไม่อยากจะเชื่อว่ะพี่นารินมีรายได้จากการเล่นพนันปีละหลายล้านพี่ชายฉันเคยพยายามจะขอเลิกเมียหลายครั้งแล้วแต่แม่ฉันไม่ยอม แม่ว่าพี่นารินเป็นเทพีนำโชคสำหรับบ้านเรา แต่งงานกันมาตั้งหลายปีแล้วพี่ชายฉันยังไม่ยอมเข้าหอด้วยเลยพี่เมธอ่ะเกลียดคนติดการพนันสุดๆอ๋อแล้วการแต่งงานได้ยังไงอ่ะฉันไม่เข้าใจ เมยาวดีเหลือบตามองเพื่อนสาวด้วยความเบื่อหน่ายที่ต้องเอ่ยถึงชีวิตครอบครัวของหล่อนที่เต็มไปด้วยปัญหามากมายหล่อนจำใจบอกเล่าด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงและความสับสนไม่น้อย พี่นารินเป็นลูกสาวเพื่อนแม่ ที่ท่านฝากฝังไว้ก่อนตายส่วนพี่เมธของฉันก็มีสาวๆเป็นว่าเล่นแม่เลยให้แต่งงานกับพี่นารินซะเรื่องสาวๆก็เลยจบไป ตอนนี้ก็ต่างคนต่างอยู่แยกห้องนอนพี่สะใภ้ฉันก็เดินทางเป็นนักเสี่ยงโชคตามบ่อนใหญ่ๆกลับมาก็แทบไม่เจอหน้ากันแต่แม่ฉันไม่สนใจเรื่องนี้หรอก ท่านสนใจก็แค่ตัวเลขในบัญชีธนาคารเท่านั้นแหละที่พี่สะใภ้ฉันหาให้ อ่าแล้วพ่อแกล่ะ พ่อฉันเป็นตำรวจยศผู้น้อยจะมีอะไรท่านก็ทำงานของท่านอีกไม่กี่ปีก็เกษียณแล้วแม่ฉันก็คงเล่นไพ่เล็กๆน้อยๆเป็นงานอดิเรกจะว่าไปแล้วฉันก็เรียนจบเพราะเงินรายได้จากป๊อกเด้งของท่านหรอกนะนี่แหละทำให้ฉันไม่กล้าออกความคิดเห็นยามที่เห็นพี่เมธกับพี่นารินมึนตึงใส่กันนั่นน่ะ อ้าวแล้วพี่สะใภ้แกไม่มีน้องหรือไงฉันหมายถึงหลาน เมยาวดีเหยียดยิ้มอย่างขบขัน เดินผ่านกันสองคนนั่นก็แทบจะกินหัวกันคงมีหวังหรอกเรื่องนี้ แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่พี่เมธฉันทำงานให้บริษัทลอสันต้องเดินทางติดตามคุณลอสันไปต่างประเทศบ่อยๆพวกเขาแทบไม่มีเวลาทะเลาะกัน รัตวันอึ้งเธอเห็นความขัดแย้งในครอบครัวของเพื่อนสาวเต็มไปหมดแต่ชีวิตคนเราก็แบบนี้ไม่ใช่หรือไงใครจะมีความสุขสมบูรณ์ใช้ได้ทุกอย่างล่ะ เมยาวดีไม่เห็นจะเป็นคนมีปัญหาอะไรหล่อนมีความสุขดี แม้จะโดนล้อเรื่องน้ำหนักตัวบ้างหล่อนก็ไม่แคร์ทำงานไปอย่างมีความสุขถึงไม่มีแฟนก็ตามทีหล่อนไม่เดือดร้อนนักจะมีแต่ความพยายามกับการลดน้ำหนักที่ผ่านมาหลายปีแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากอาหารอร่อยๆและขนมหวานที่หล่อนโปรดปรานนั่นเอง ป้าแต่แกจะยกพี่ไมกี้ให้ฉันหรือเปล่าล่ะถ้าเขาสนใจฉัน หล่อนวกมาเรื่องนี้อีกครั้ง ก็เอาสิถ้าแกจีบเขาติดแล้วก็ฉันยินดีรับแกเป็นพี่สะใภ้นะเหมียวแต่ฉันว่าแกต้องไปลดน้ำหนักลงอีกสักห้าหกโลที่บ้านพ่อฉันน่ะมีแต่ขนมอร่อยอร่อยมีหวังว่าแกจะน้ำหนักเพิ่มคงไม่มีทางลดอีกแล้วอ่ะ ฮะเดี๋ยวฉันรอให้พี่ไมกี้ชอบฉันแล้วฉันจะยอมลดน้ำหนัก หล่อนว่าอย่างนั้น รัตวันแยกทางกับเพื่อนสาวตรงหน้าถนนเมื่อโทรหาอามิเกลไมกี้แล้วได้รับคำตอบว่าเขายังไม่เสร็จธุระให้เธอกลับก่อนเลย แล้วค่อยเจอกันที่บ้านนะตะวันเขาสั่งแค่นั้นก่อนจะวางสายไปรัตวันตั้งใจจะโบกแท็กซี่ด้วยความเคยชินทว่ารถยนต์คันหนึ่งกลับพุ่งมาจอดตรงหน้ากระจกด้านข้างถูกเลื่อนลงคาสเลอร์ส่งรอยยิ้มให้เธอเล็กน้อยสีในตาเปล่งประกายเจิดจ้า ขึ้นมาเลยตะวันผมจะไปส่งเอง หญิงสาวเบิกตาโตมองแคสเลอร์และปลายตาไปยังด้านเบาะผู้โดยสารอาเธอร์แกลนยังนั่งอยู่เบาะหลังด้วยท่าทีเฉยเมยเธอสั่นหน้าจนผมกระจาย ไม่ดีกว่าค่ะคุณแคสเลอร์ฉันเกรงใจพวกคุณจะแย่อยู่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะตะวัน วันนี้ผมว่างอยู่แล้ว มาเถอะ รถติดอยู่นะ อีกฝ่ายเหมือนจะไม่สนใจคำปฏิเสธของเธอ พยักหน้าให้เธอเห็นสภาพรถที่หยุดชะงักด้านหลัง เริ่มบีบแตรเสียงดังใส่ ทำให้เธอต้องกัดริมฝีปากอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเปิดประตูด้านข้างคนขับ ทว่าแคสเลอร์กลับส่ายหน้าไปมา เชิญเบาะหลังดีกว่านะตะวัน ไม่งั้นผมจะซวยไปด้วย อาเธอร์อารมณ์ไม่ปกติเท่าไหร่ เขาเหนื่อยกับสภาพรถติดนี่เต็มทีแล้ว เอ่อ แต่ว่า เชิญครับ ส่งคุณเสร็จแล้วผมจะไปบ้านแกลนพอดี มันเป็นทางเดียวกันอยู่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจก็ได้ หญิงสาวพยายามผ่อนลมหายใจเพื่อควบคุมความตื่นเต้นของตัวเอง เธอเปิดประตูไปยังเบาะหลังด้วยสีหน้ากังวลมากทีเดียว ในตาคู่เข้มนั้นไม่ได้มองมาที่เธอเลยสักนิด อาเธอร์แกลนทำท่าสนใจกับบรรยากาศด้านนอกมากกว่า ประตูรถยนต์คันโตถูกปิดเบาๆ รับรู้ถึงความเย็นฉ่ำของบรรยากาศภายในรถยนต์คันนี้ มันผิดกับความร้อนเผาของอากาศด้านนอกนั่นมากทีเดียว ร้านขนมสวงสวรรค์นั่นชื่อแม่คุณใช่ไหม ดูเหมือนผมขับผ่านตั้งหลายครั้งเลยนะ แคสเลอร์ยิ้มให้เธอเล็กน้อย เขาชวนคุยด้วยท่าทีกันเอง คงรับรู้ถึงความอึดอัดใจของเธอดีละมั้ง ขณะที่คนตัวโตกว่านั่งเงียบอยู่ข้างๆ ทำราวกับเธอไร้ตัวตน รัตวันพยายามไม่หันไปมองเขา เพราะหัวใจของเธอเต้นรุนแรงมากเกินไป เธอฟังที่แคสเลอร์พูดแทบไม่รู้เรื่อง ตกลงแล้วตะวันมีคู่หมั้นจริงๆแล้วหรอครับ หมอนั่นเป็นฝรั่งสัญชาติอะไร พูดไทยชัดขนาดนั้น ประโยคแรกยังไม่ได้ตอบคำถาม แคสเลอร์ก็ส่งคำถามที่สองตามมา ทำให้หญิงสาวตั้งใจมองคนขับด้วยท่าทีใส่ใจมากขึ้น เธอยิ้มให้กับอีกฝ่าย อ่า พี่ไมกี้เป็นลูกของป้าฉันค่ะ เขาเป็นลูกติดมาจากพ่อของยูจีน อ่า ยูจีนเป็นลูกชายของป้าฉันกับลุงคาสัน เราโตมาด้วยกันค่ะ คุณตอบไม่ตรงคำถามนะ ประโยคนี้ทำให้ลำตัวของรัตวันแข็งทื่อไปหมดแล้ว เสียงทุ้มต่ำนั้นดังมาจากคนที่มีกลิ่นหอมกลุ่นกำลังสร้างความปั่นป่วนในลำไส้เธอ จนแทบทนไม่ไหวอยู่แล้ว อาเธอร์แกลนปลายหางตามองเธอแวบหนึ่งหลังจากจบประโยคสั้นๆนั่น อ๋อ พี่ไมกี้เป็นอเมริกัน แต่พวกเราย้ายไปอยู่ลอนดอนนานแล้ว พวกเรางั้นเหรอ อีกครั้งที่หญิงสาวหายใจติดขัด เธอไม่กล้าหันไปมองคนข้างๆ หนำซ้ำยังพยายามขยับตัวชิดกับข้างประตูรถยนต์อีกด้วย ขณะที่คนตัวโตกว่านั้นนั่งเอนตัวอย่างสบายๆ สีหน้าราบเรียบก็จริง แต่แววตานี่สิ ทำให้รับรู้ถึงรังสีบางอย่าง กลิ่นหอมอ่อนๆนั่นก็เช่นกัน รัตวันคิดว่าเธอคงไร้สติไปแล้ว ถ้าเกิดอยากเอื้อมมือไปสัมผัสแก้มสักๆของคนแปลกหน้า โอ้ยมันบ้าชัดๆ เธอลืมสิ่งที่ยูจินเล่าให้ฟังไปได้ยังไง อ่า คือตอนเด็กๆฉันไปอยู่ลอนดอนกับป้าจันบ่อยมากค่ะพอเรียนจบมหาลัยก็อยู่เมืองไทยยูจินก็ด้วยเราเรียนกันจนจบฉันก็ไปไปมาๆระหว่างเมืองไทยกับลอนดอน เธอภาวนาให้รถแล่นถึงร้านขนมของพ่อเร็วกว่านี้เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากแคสเลอร์เขาหันมายิ้มให้กำลังใจเธอพยักหน้าด้วยสีหน้าที่ยังติดอยู่ในความขบขัน อ่ะมีอะไรน่าตลกคะแคสเลอร์ ไม่นี่ขอโทษทีนะตะวันผมแค่สงสัยว่าคุณกับคู่มั่นมั่นหมายกันเพราะญาติผู้ใหญ่หรือเปล่าผมทราบมาว่าคนไทยชอบจับลูกหลานแต่งงานกันแต่ไม่นึกว่าคุณเองก็จะเจอแบบนี้ด้วย รัตวันรอบถอนหายใจนึกรำคาญที่รถยนต์บนท้องถนนช่วงหัวค่ำวันนี้มันเยอะแยะเหลือเกิน ก็ไม่เสมอไปหรอกนะคะ แปลว่าอะไรคุณจะขัดใจพ่อกับป้าคุณด้วยการถอนหมั้นพี่ไมกี้ของคุณหรือเปล่า บอกก่อนเลยนะ อย่าให้ความหวังกับผู้ชายคนอื่นไม่งั้นผมคนหนึ่งละที่เสียใจมาก หญิงสาวเบิกตาโตกับคำพูดตรงๆของแคสเลอร์ เธอรู้ว่าเขาพยายามตามตื้อเธออยู่แต่นี่เขาเล่นพูดซึ่งหน้าแบบนี้อดจะแก้มร้อนไม่ได้รู้สึกขัดเขินขึ้นมาเล็กน้อย มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกหนุ่มตามตื้อหรือตามจีบเพียงแต่เธอไม่ได้สนใจเรื่องสานสัมพันธ์กับหนุ่มๆพวกนั้น อ๋อก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฉันคงแต่งงานกับพี่ไมกี้นั่นแหละค่ะถ้าเขารอไหวฉันมีแผนจะแต่งงานตอนอายุสักสามสิบค่ะคงอีกหลายปีฉันต้องเรียนต่ออีกสักพัก มรดกของพ่อฉันก็มีแค่ฉันคนเดียวเป็นทายาท ท่านคงต้องให้ฉันรับช่วงต่อพ่อฉันเริ่มแก่แล้วนี่คะ หญิงสาวบอกเล่าอย่างไม่ปิดบังเธอคิดว่าแคสเลอร์ไม่ได้แย่อะไรเขาดูเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง นับตั้งแต่รู้จักกันโดยบังเอิญแม้ว่าไม่นานนักเขาสร้างความเชื่อมั่นและความไว้ใจให้กับเธออย่างน่าประหลาดจะว่าไปแล้วรัตวันคิดว่าบุคลิกของแคสเลอร์คล้ายๆพี่ไมกี้ของเธอมากทีเดียว ผมไม่คิดว่าใครบางคนจะรอได้นานขนาดนั้นนะ แคสเลอร์เอ่ยด้วยรอยยิ้มติดจากขบขันทำให้เธอถึงกับนิ่วหน้าเธอถอนหายใจโล่งอกเมื่อเห็นป้ายขนาดใหญ่ของร้านขนมหวานตรงเบื้องหน้า อ๋อนั่นล่ะค่ะร้านขนมของพ่อฉัน บ้านพ่อฉันอยู่ด้านหลัง ร้านคงใกล้ปิดแล้วค่ะ ร้านขนมพ่อฉันปิดตอนสองทุ่มพ่อฉันคงกลับบ้านไปแล้วปกติท่านไม่ค่อยมาที่ร้านบ่อยนักค่ะ ส่วนมากแล้วป้าสำรวยจะจัดการทุกอย่างในร้านอยู่แล้ว หญิงสาวเลิกสนใจคำพูดของแคสเลอร์เมื่อรถยนต์คันนี้เลื่อนเข้าไปจอดลานจอดรถด้านหน้าร้านขนมสวงสวรรค์ของบิดาเธอ รัตวันขยับตัวเมื่อรถยนต์นั้นจอดสนิทความไม่ระวังทำให้ศีรษะเธอกระแทกกับขอบกระจกรถยนต์เบาๆจนต้องร้องอุทานออกมา ข้อมือเล็กของเธอถูกรั้งไว้จนต้องหันควับไปมองคนที่คว้าข้อมือเธอไว้ด้วยความตื่นตระหนกใจ ความร้อนกระจายผ่านฝ่ามือเล็กของเธอพุ่งกระจายไปตลอดทั้งร่างของเธอ เธออ้าปากตาค้างพูดอะไรไม่ออกสักคำ ได้แต่จ้องตาคมดุด้วยความลืมตัว ผ่านไปหลายอึดใจกว่ามือใหญ่ที่ร้อนจัดนั้นจะปล่อยจากข้อมือเธอ ระวังหน่อย หญิงสาวผ่อนลมหายใจลงพยายามระงับความตื่นเต้น หากแต่ก็ยากเต็มที เขาช่างเป็นเกย์ที่น่ากลัวและน่ากิน เธอคิดในใจด้วยสองแก้มที่ร้อนจัด ราวกับถูกไฟร้อนๆลนอยู่เบื้องหน้า นี่เธอกลายเป็นผู้หญิงจอมหื่นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน คิดด้วยความอับอายขายขี้หน้า หันมาอีกทีแคสเลอร์ก็ลงมาเปิดประตูให้เธอแล้ว หญิงสาววางสีหน้าไม่ถูกเลย กับสายตาของแคสเลอร์ เขาทำไม่รู้ไม่ชี้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ทำท่าเหมือนมองไม่เห็นด้วยซ้ำ แต่รัตวันแน่ใจว่าแคสเลอร์คงเห็นสิ่งที่เจ้านายเขาทำลงไปแน่นอน สัญชาตญาณบางอย่างทำให้รัตวันแน่ใจอย่างนั้น เธอก้าวลงไปยืนด้วยสองขาที่ค่อนข้างสั่น ที่พยายามควบคุมมันอย่างยากเย็น บ้านคุณอยู่ด้านหลังร้านขนมนี่เหรอ ค่ะ ไกลไหมล่ะ ก็เดินออกไปนิดนึงก็ถึง ไม่เป็นไรค่ะ ฉันให้จอนน้องชายฉันเดินมารับก็ได้ มันค่ำแล้ว เธอตอบโดยไม่ได้สนใจคนที่ยังนั่งอยู่ในเบาะหลังนั่นเลย งั้นให้ผมเดินไปส่งนะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ แคสเลอร์ ขอบคุณมากค่ะ ฉันขออยู่รอจอนที่ร้านนี้ละค่ะ คุณกลับเถอะ มีธุระต่อไม่ใช่หรือไงคะ แค่นี้ก็เสียเวลาจะแย่อยู่แล้วค่ะ ไม่เสียเวลาอะไรเลยตะวัน ผมจะเดินไปส่ง อยากรู้จักกับพ่อคุณไว้บ้าง เผื่อวันข้างหน้าผมอาจต้องมาเป็นญาติกับเขยบ้านนี้ อีกครั้งที่หญิงสาวนั้นพูดไม่ออกกับคำพูดราบเรียบของแคสเลอร์ เออ แต่ว่ารัตวันพูดไม่ออกสักคำเมื่อเห็นร่างสูงๆนั้นก้าวลงมายืนข้างๆรถยนต์ สายตาคมดุนั้นทอดมองที่เธอโดยปราศจากคำพูดใดๆ ทำไมเราไม่เข้าไปในร้านขนม แล้วสั่งขนมล่ะ แคสเลอร์เอ่ยขึ้น เห็นชัดว่าหญิงสาวนั้นทำท่าอึดอัดกับการรุกคืบของเขา อ่า ฉันกลัวว่าพวกคุณจะเสียเวลาค่ะ นี่มันก็เริ่มดึกแล้วด้วย ไม่เสียเวลาเลยครับตะวัน วันนี้งานทุกอย่างเรียบร้อยดี ผมกับอาเธอร์ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว แคสเลอร์ยืนยันเสียงหนักแน่น ทำให้เธอกลั้นลมหายใจอยู่นาน กว่าจะพยักหน้ารับกับข้อเสนอนี้ หญิงสาวเลื่อนฝีเท้าไปยังด้านในของร้านขนม ในร้านที่ด้านหน้านั้นเป็นกระจกใส อวดสินค้าหลากหลายที่อยู่ในตู้กระจก ทั้งเค้ก ขนมขบเคี้ยวหลากหลายรายการ เธอก้าวไปด้วยความคิดที่เต็มไปด้วยความกังวล เธอไม่เข้าใจว่าแคสเลอร์กำลังทำอะไรอยู่ และเจ้านายของเขาทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย จริงอยู่แม้มันจะไม่ได้ดูจาบจ้วงหรือไร้มารยาท แต่มันทำให้หัวใจเธอนั้นแทบระเบิดออกมาจากช่องอก ฝ่ามือใหญ่ของเขานั้นร้อนจัด และเต็มไปด้วยกระแสบางอย่างที่น่ากลัวสุด วันนี้กลับค่ำเหรอคะคุณตะวัน น้อย ป้าสำรวยล่ะ กลับบ้านแล้วเหรอ ค่ะ แล้วนี่มากับใครคะหล่อเชียว เด็กสาวพนักงานในร้านขนมหวานของพ่อหันแซวเธอด้วยสีหน้าเปื้อนยิ้ม เมื่อเห็นสองหนุ่มหล่อนั้นก้าวตามมาติดๆ สองหนุ่มตัวสูงเลือกนั่งกับโต๊ะที่ไม่ไกลจากทางเข้ามากนัก สามารถมองเห็นรถยนต์ที่จอดด้านนอกได้ผ่านกระจกใส เชิญนั่งค่ะ มีเครื่องดื่มและขนมหลายอย่าง นี่ค่ะเมนู เด็กสาวรีบกุรีกุจอบริการลูกค้าสองคนด้วยความคิดที่ไปไกลแล้ว เมื่อเห็นรัตวันนั้นหน้าแดงเรื่อก็ยิ่งยิ้มขำมากขึ้น ผมขอจัดใส่กล่องกลับบ้านนะครับ จะเอาไปให้เพื่อนๆชิมด้วย คุณละอาเธอร์ต้องการอะไรไหม คนถูกถามนั้นแค่มองหน้า แคสเลอร์นั้นไหวไหล่เล็กน้อย รัตวันขยับตัวอีกครั้งด้วยความคิดที่สับสน เธอคิดว่าอาเธอร์แกลนอาจจะกำลังหึงหวงแคสเลอร์กับเธอก็เป็นได้ แต่เขาไม่ได้เอ่ยอะไรเลยนี่สิ เธอแทบไม่ได้ยินเสียงเขาพูดเลยด้วยซ้ำ มีแค่แววตาคมดุที่น่ากลัว ที่ทำให้เธอต้องคอยหลบหนีจากมัน เหลือเชื่อที่ผู้ชายในฝันของเธอจะมานั่งอยู่ในร้านขนมของพ่อเธอแบบนี้ ไม่คาดฝันมาก่อนเลยจริงๆ หญิงสาวครุ่นคิดเพียงในใจ โปรดติดตามเกมหัวใจรักร้ายใน อี พี ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ ส่งสติกเกอร์ กดติดตามช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ